ข่าวดาวกระจายช่วงที่ สอง พร้อมให้ได้อัปเดตกันแล้ว
ละครเรื่องสาวน้อย สาวเจี๊ยบชมพูนุชวาดลวดลายนางร้ายได้แซ่บเวอร์ ในขณะที่ชีวิตจริง สาวเจี๊ยบก็เจอแต่เรื่องร้ายตลอดตลอด ก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มก็บอกเลิกเพื่อชิงหนีไปแต่งงาน และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุขับรถไปชนท้ายรถแท็กซี่
ก็โชคดีว่าเออตัวเจี๊ยบไม่เป็นอะไรเนี่ยแต่ว่ารถก็ค่อนข้างแบบ ก็ก็หนักนิดนึงเนี่ยแอร์แบ็กแตกสองลูกอย่างเงี้ยแล้วก็กระจกร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในใจอะคิดว่าแบบโอ๊ย อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงถัดไปจากนี้ประมาณสองปีก็เพิ่งมีอุบัติเหตุใหญ่คือรถคว่ำคือ belt กระแทกหน้าอกแล้วก็ตัวแอร์แบ็กมันก็แตกออกมาอะไรเงี้ยก็เลยเจ็บตรงช่วงหน้าอกก็ไปเอ็กซเรย์คุณหมอก็บอกว่าอกไม่หักนะครับอกไม่หักนะครับแค่ช้ำในเฉยๆ
มีหมายข่าวร่อนเชิญมาว่าช่วงเช้าวันนี้ป้ากบ เอ้ยทงทง จะเปิดตัวแฟนหนุ่มที่มีดีกรีเป็นถึงนายทหารยศร้อยเอก ในงานพระราชทานปริญญาบัตรของฝ่ายชาย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีนักข่าวแห่ไปทำข่าวกันเพียบ แต่กลับผิดหวังเพราะทงทงปฏิเสธว่าไม่ได้มาเปิดตัวแฟน แค่มาร่วมแสดงความยินดีกับร้อยเอกภวัตเดชจินดา น้องเลิฟคนสนิทเท่านั้น ไอ้ยะที่พูดแบบนี้เพราะเกรงใจฝ่ายชายหรือเปล่าคะ
พี่ธงก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของผม ผมก็ดีใจที่พี่เขามาแสดงความยินดีในวันนี้ สนิทกันมากนะครับสนิทกันมากก็ มีมีความรักความห่วงใยให้กันและกัน
มาเปิดตัวแฟนหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วเป็นคนในครอบครัวแล้วเราก็มาแสดงความยินดีตามระเบียบ
บรรยากาศคอนเสิร์ตอำลาของห้าหนุ่ม K-OTIC The Memory Concert ได้สร้างความประทับใจให้แฟนคลับเป็นอย่างมาก ทั้ง ห้า หนุ่มต่างจัดเต็มกับคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนี้ และยังมีเซอร์ไพรส์จากเพื่อนๆร่วมค่ายกามิกาเซ่ที่พร้อมใจกันมาขึ้นเวทีเพื่อเป็นกำลังใจ บรรยากาศช่วงท้ายเต็มไปด้วยความเศร้าโศกทำเอาทั้ง ห้า หนุ่มรวมถึงแฟนเพลงที่เก็บน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เป็นการปิดตำนานบอยแบนด์อันดับหนึ่งของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ